Five, four, three, two, one, go.
For on to the exact story of the from free on YouTube or YouTuber I would like introduce myself. สวัสดีครับเอ่อ Hello, my name is teerapun thongsakul. My nickname is Gop and now uh, I'm thirty-eight years old. Uh, I'm working to YouTuber teerapun thongsakul channel. Uh, on January uh, seventeen uh, and eighteen two thousand twenty-five, uh, Merry to making to Cremony to Warsaw uh, funeral to Cremony of พระครูสมุห์สุผัด ฐิตตสำวโร uh, eighty-five years old, sixty-five years old, former abbot to Nam Temple. Uh, Submission now is to uh, เอ่อเมืองดีไปที่ลำปาง province. เอ่อ Cremor เอ่อ Crematorium into they are the uh, temple into uh, crematorium เอ่อบ้านหนุ่มบ้านกระทิง temple but have sub so to เอ่อเมืองดี to ลำปาง province. Uh, from performing into uh, opportunity uh, activity on net and time. Uh, on here I went to the area uh, on the day so remember data as well as share online media information opportunity. Uh, from performing.
Into uh from performing in uh I T C opportunity into the successful complete. The finally is to for this video clip on here. I see you too. Goodbye. Thank you support kind earlier. I will like to the for the brother and sister. Uh, on here it is thank you for the follow and the subscribe uh, our YouTuber teerapun thongsakul channel. And then we will be to meet again the next program on teerapun thongsakul. Hello. สวัสดีครับ
ยกน้ำใส่ในนี่หน่อย เอาน้ำเนี่ยก่อนลูกเนน อ่ะเจเออเอาน้ำใส่ อ่ะเดี๋ยวก่อนเด้อเดี๋ยวก่อนเด้อ อ่ะยกยกอันน้อยมาก่อนลูก เอเก็บสายไว้ให้ผมหน่อยเอเอเก็บสายเชือกไว้ให้ผม อ่า อ๋อ งูนะเนี่ย ของเฮานี่เดี๋ยวเดี๋ยวใส่รถอ่า
ก็ได้ประกอบการบำเพ็ญกุศล ทักขิณานุปทาน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ท่านอาจารย์ เสร็จสิ้นสำเร็จลงเรียบร้อย มาภาคบ่ายบัดนี้ก็ได้มีเครื่องสักการะทั้งหลาย ประดิษฐานไว้ในขันในพานดอกไม้ธูปสะสมของ ท่านอาจารย์ไปทำการประชุมเพลิงเพื่อให้เป็นไปตามตาติจารีตประเพณี ก็ขอบอกกล่าวคือแก่จิตดวงวิญญาณบอกกล่าวแก่สรีระสะสมของท่านอาจารย์พระครูได้หู้ได้ทราบเป็นเบื้องต้นประการที่สองนั้นในขณะที่ดำรงขันดำรงชีวิตอยู่ท่านอาจารย์พระครูได้เคยปรารภในการที่เมื่อถึงแก่การลาลับดับขันลมหายใจจากก็ขอให้ ได้นำสรีระซากศพไปทำการประชุมเพลิง ที่สุสานพระบาท แต่ณโอกาสการปฏิบัติงานของคณะสงฆ์คณะภิกษุสามเณรคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายมันมีข้อจำกัดหลายอย่างหลายประการเกี่ยวกับการจัดงานศพงานศาสตร์กับผมก็รับปากในที่ประชุมคณะสงฆ์คณะศรัทธาบอกว่า จะขอเป็นสื่อบอกกล่าวแก่จิตดวงวิญญาณของท่านอาจารย์ท่านพระครูสมุสุภัทร ต่อสรีระซากศพของท่านอาจารย์พระครูในกาลโอกาสบัดนี้จิตดวงวิญญาณของท่านอาจารย์พระครูจะสถิตอยู่ที่วัดนี้ที่ไกลที่ไกลที่ใดที่หนึ่งก็ขอได้รับรู้รับทราบแล้วก็ได้อนุญาต ของปัน ฮือกับคณะสงฆ์คณะศรัทธา ลูกหลานญาติพี่น้องได้อาราธนาศพของอาจารย์พระครูไปดำเนินการในการประชุมเพลิงณที่สุสานวัดหม่อนกระทิงอันเป็นสถานนิวาสสถานที่อาจารย์พระครูเคยอยู่จำพรรษาและก็เป็นบ้านเกิดของอาจารย์ท่านพระครูโดย เพื่อที่ญาติพี่น้องทั้งหลาย ในส่วนของบรรพบุรุษ
อะระหันตติเมตตามหาอานันตติเมตตามหากัสสปะติเมตตามหาโมคคัลลานาติมหาสารีปุตตะลติเมตตาธรณีสารีปุตตะลติเมตตาอากาติเมตตาอินตา เมตตาภุมมาติเมตตายมราชาติเมตตาเวสุวรรณโนติเมตตาจตุโลกัปปราชาติเมตตาราชาโน อสุรกายติเมตตาสัพพเมจติติเมตตาลติเมตตานาคตาลติเมตตาสุสาราชาติเมตตากัมมัง ติเมตตาจุมโพติเมตตาสัพพโยตัญญาติเมตตาอรหันตติเมตตามหาอานันตติเมตตามหากัสสปะ มหาโมคคัลลานาติเมตตามหาสารีปุตตาลติเมตตาธรณีปุตตาลติเมตตาอากาติเมตตาอินตาติเมตตาเทวาติเมตตาภุมมาติเมตตายมราชาติเมตตาเวสสุวรรณโน กัปปราชาติเมตตาราชาโนติเมตตาอสุรกายติเมตตาสัพพเมจติติเมตตาลา นาคตาลติเมตตาสุสาราชาติเมตตากัมมะปุจังคติเมตตาจุมโพติเมตต สัพพโย เมตตาอรหันตาติเมตตามหาอนันตติเมตตามหากัสสปะติเมตตามหาโมคคัลลานะติ พุทธาลติเมตตาตระเนสริพุทธาลติเมตตา นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต มาสัมพุทธัสสะ โส นาโทเมปันเตสังโฆเอตังนะโมภิกขุกาลกะโตเอตังตัสสะติจิวารังปะโตจยาติ ปัตตะกาลังสังโฆเอมังติจิวารังจะปัตตัญจะคีลานุปัฏฐากานังทะไทยเอสายติ โส นาโทเมปันเตสังโฆหลวงพ่อพระครูสมุสุภติตาสังวาโลภิกขุกาลกะโต ตัสสะติจิวารัญจะปัตโตจะสังโฆเอมังติจิวารัญจะปัตตัญจะคี ปัตตากานังโสตุนัสสะยัสสะนาคมาเตโสปาสายาสังเขนาติจิวารัญจะปัตตัญจะกิลานุปัตตากานังคมาติสัง ทัสสมาตุเนเอวะเมตังทารยามิ โส นาโทเมปันเตสังโฆเอตังนะโมภิกขุกาลกะโต เทเว ปัตโตจายาติสังฆาสะปัตตะกาลังสังโฆเอมังติจิวารังจะปัตตัญจะกิลานุปัตตา ทะไทยะเอสายติ โส นาโทเมปันเตสังโฆหลวงพ่อพระโคสโมสุภติตาสังวาโลภิกขุกาลา เอตังตัสสะติจิวารัญจะปัตโตจะสังโฆเอมังติจิวารัญจะปัตตัญจะกิลานุปัฏฐา โสตุนัสสะยัสสะนาคมาติโสปาสายาสังเกนาติจิวารัญจะปัตตัญจะกิลานุปัฏฐากานังคา ปัสสะตัสสะมาตุเนเอวะเมตังทารยา มิ โส นาโทเมปันเตสัง โกเอตันนะโมภิกขุกาลกะโตเอตังตัสสะติจิวะรังปัตโตจา สังฆาสะปะตะกะลังสังโฆอิมังติจิวะรัญจะปัตตัญจะคีลานุปัฏฐา ยาเอสายาเต โส
กามปู ว่าโอยหนอ โอ ย หนอ สั่งมาเอ็นดูสงสารหลวงพ่อพระครูพัดเย็นลำปล่อยว่ามาตายละไว้ตังข่วงแก้วต่างสา วัดน้ำล้อมกลางเวียงอาลา เมื่อมองมอนเศร้า มาตายละยังองค์ปิมปาสารูปเจ้าที่หลวงพ่อเคยสาขาไว้ วันนาตา นอง มา ตายละลูกพระลูกเน้นเมื่อใด มองหา มาตายละปอ แม่ออกศรัทธาวัดน้ำล้อมที่เคยส่งสาเข้าแก่น้อยลา ตังจีวรและลังกา ขอลาตั้งสะบงสังฆาที่เคยปาดบางมาเมื่อเป็นทรงเป็นองค์ เด้อเจ้า ขอกราบลา ยังองค์ปิมปาสารูปเจ้าวัดน้ำล้อมนี่เล่า ขอ ลา ไป ป้อออกแม่ออกศรัทธา ทางลาย ขอฝากวัดน้ำล้อม กลางเวียงใจ ที่ นี้ ยามเมื่อบ่มีหลวงพ่อพระครูพัดในคราวครั้งนี้อะไร ปล่อยว่ามาตายลากุฏิหลังน้อยที่หลวงพ่อเคยอยู่ อาศัย หลวงพ่อยังมาเป็นห่วงวัดวาอารามซ้ำบ่มีพระสงฆ์องค์เน้นน้อย ยังมามองใจ ขอไฟ ได้พอวัดวาแต่เนอ ได้มอบหมายส่งองค์เจ้ามาฮักษาการแล้วเนอหลวงพ่อประทวงห้องห้อยอะไร เนอ คณะสงฆ์อำเภอเมืองได้แต่งตั้งกันพระมหาธีรวัฒน์ญาณธีโรซึ่งเป็นเลขารองเจ้าคณะจังหวัดลำปางจากวัดสวนดอกเธอมา สากา เจ้า หลวงพ่อได้ลาวัดน้ำล้อมในคราวนี้เรา จะปิ๊กบอกกาคืนมา ขอลา ตั้งวัดวาอารามความแก้วตั้งสามขออนุโมทนากราบขอบพระคุณหลวงพ่อ ท่านพระครูอนุศาสตร์วรธรรมตนบุญมหาเถระเจ้าคณะอำเภอเมืองลำปางสมบัติ
เชิญเลยครับ ไอ้ที่เป็นเหรียญเดี๋ยวเขาไปโพสที่โซเชียลเอาสองเหรียญ
ทดสอบ เช็ค one two ทดสอบโลโลทดสอบหนึ่งสองเช็คเช็คทดสอบหนึ่งสองทดสอบหนึ่งสองเช็คเช็คทดสอบเช็คทดสอบทดสอบทดสอบ
กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ทดสอบ
ท่านเจ้าคุณพระจินดารัตนาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดลำปางที่เคารพอย่างสูง หลวงพ่อท่านพระครูวรการโกวิทรองเจ้าคณะจังหวัดลำปางหลวงพ่อพระครูเมตตาวรธรรม
ชีวิตของคนเฮามันบ่เที่ยงมันกู้ความเปลี่ยนไปมา เมื่อเกิดตั้งอยู่และก็ดับไปเป็นไปตามหลักของไตรลักษณ์บ่มีไผพ้นไปใด วันนี้ก็มาเอ็นดูสงสารหลวงพ่อพระครูพัดเจนลาม นอ ได้เวียงหน้าเห็นด้านนอกเหมือนเปิ้นว่าอยู่ในเขาพระสุเมนได้จำลองแปลงบุพภาศาสตร์แก้วยอดซ้อนยอดซ้อ งเป็นภาษาจำลองมาจากตาวติงสาเป็นยอดซอสองเอองาม ผาสาทหลังนี้บ่ได้เป็นผาสาทหลังอากา ย บิดบัวงามตามแสงนี้แผ่วผู้เทวบุตรแย่งยอมือ เทวดาถือดอกบัวบานยืนไว้ สลาจำแต้มสร้างไม้ เป็นไก่ยอ ลายคำ แปงแม่เดือนตับไม้แต้มตั้งไว้เนืองแน่นพระสุธานี้แถวนากานาป่า คือว่านาคสองดู ยกยอว่าเอ็นองค์ยืนเกี่ยว ออกโซออกโซ ส่งหัวขึ้นสู่ปานก่อนดนบันดาลสรีระร่างหลวงพ่อเจ้า ได้นอนใส่ไว้บ่ได้โศกเศร้า โศก ได้ไปหาตุริยะดนตรีก้องกอบมาอุ้มงั้นสมเส มีตึงหลายประเภทตามสมัยนิยมมงติงน ขอนิมนต์หลวงพ่อเจ้า ได้กลับมาอยู่ในห่มในเงาลูกพระลูกเน้นช่วยแบกช่วยหามหลวงพ่อเออผาสาทแก้ว นานแล้ว เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะ เอวังก็มีด้วยประการดังกล่าวมานี่แลนะ ขออนุโมทนากราบขอบพระคุณ พระสงฆ์องค์เจ้าพระเถรานุเถระเจ้าทุกรูปทุกนามที่ได้มีโอกาสได้มาแบกมาหามได้มายกมาจุมมาลาก สำหรับ สวดพระอภิธรรมนั่นเขาก็จะเริ่มนะสวดตอนกลางคืนประมาณทุ่มครึ่งนะทุ่มครึ่งเขาก็จะเริ่มอากาศมันหนาว เริ่มเจ้าแล้วเจ้า ประมาณทุ่มเนี่ยก็มาพร้อมกันนะทุ่มครึ่งก็จะเริ่ม สวดพระอภิธรรมฟังเทศน์ฟังสวด อาจจะสวดอยู่สองคืน สวดสองคืน คืนวันนี้ก็คืนวันพุธและวันฮือวันที่สิบเก้าทำพิธีฌาปนกิจ ทำพิธีฌาปนกิจ ก็ขออนุโมทนาขอบคุณคณะศรัทธา วัดน้ำล้อมที่ได้ติดตามหลานตนมาส่ง แล้วก็พระสงฆ์องค์เจ้าทุกรูปโดยการนำหลวงพ่อจังหวัดรองจังหวัดหลวงพ่ออำเภอรองอำเภอ ตลอดจนพระมหาเถระทุกรูปทุกท่านขอบคุณเจ้าหน้าที่กลุ่มพิธีการสดได้รับพระราชทานสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำปางที่ดูแลช่วยหลวงพ่อท่านพระครูวิมลนพการจัดสถานที่เพื่อรองรับงานในคราวครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ต่อไปก็จะมอบเสียงประเคนไม้เฮอที่อาจารย์นานเปิ้ลเดินเมืองคุณหญิงพรสวรรค์เนอะจะได้ประจำหน้าที่ทำหน้าที่เป็นโฆษกเอาจนตะวันตกดินปัญหาเหตุติกาบันทึกเนอะ เพื่อจะอยู่ก็จะได้